อยู่เหนือใครเจ้าแม่ TO BE ที่แสนยิ่งใหญ่ไม่มีใครที่มาแปลหาราวีเพภัยไหนนั้น สู้ฝ่าฟันและไม่ใช่ได้ทุกที งาน TO BE แม้หนักเหลือที่ ก็ยังมีน้ำใจเครือข่ายเรื่อยมา
สมหวังพ่ายแพ้จะสนไปใหญ่ไม่มีใครสมใจได้ทุกผ่านมา ยาเสพติดนั้นทำช้ำอุลาไฟผ่านมาให้สูญให้สิ้นไป เจ็บแค้นสิ้นดีทำไงดียากเกินที่จะอภัย เธอกับฉันร่วมมือกันได้ เพื่อนำใจให้ก้าวไกลและพัฒนา
各位品味好，我们是ชมรม TO BE NUMBER ONE โรงเรียนอุตรดิตถ์ดรุณีตัวแม่ TO BE สวัสดีค่ะ
我เจี๊ยบฟงเจ้าประธานชมรมค่ะ
หัวเจี๊ยบแล้วรองประธานชมรมครับ
我เจี๊ยบตนาเลขาธิการชมรมค่ะ
我เจี๊ยบโฟกัสผู้จัดการศูนย์เพื่อนใจ TO BE NUMBER ONE ค่ะ
ชมรม TO BE NUMBER ONE โรงเรียนอุตรดิตถ์ดรุณีดำเนินงานมาเพื่อรณรงค์และแก้ไขปัญหายาเสพติด ภายใต้ความขวัญของโครงการ TO BE NUMBER ONE คือ เป็นหนึ่งโดยพึ่งยาเสพติด โดยมีทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีทรงเป็นประธาน
ชมรมของเราก่อตั้งและดำเนินงานตั้งแต่ปีพศ 2547 จนถึงตอนนี้รวมแล้ว
20 ปีแล้วนะ
ภายใต้สโลแกน
All become friends forever To be number one เพื่อนกันตลอดไป
ชมรมของเราได้ดำเนินงานตามหลัก3ก3ยอซึ่งเป็นองค์ประกอบและหัวใจหลักของการดำเนินงานของชมรมกอที่หนึ่งคือกรรมการ ชมรมเรามีการรับสมัครสมาชิกใหม่เข้าชมรมเป็นประจำทุกปีผ่านระบบออนไลน์เว็บไซต์ u c a r n e t ซึ่งประกอบไปด้วยคณะกรรมการกิตติมศักดิ์คณะกรรมการอำนวยการและคณะกรรมการที่ปรึกษา
กองที่สองคือกองทุน ชมรมเราได้รับเงินสนับสนุนจากโรงเรียน 270,000 บาท จากหน่วยงานภายนอก 15,000 บาท จากการจำหน่ายเสื้อชมรมชุดวาเลนไทน์และกิจกรรม TO BE สร้างอาชีพไป1,700 บาท
สองในสามคน สรุปบัญชีเป็นประจำทุกเดือน
รวมเงินใช้ในการดำเนินงานทั้งสิ้น 293,700 บาท มียอดเงินคงเหลือในบัญชี 24,520 บาท
กอที่ 3 ก็คือกิจกรรมเรามีนวัตกรรมมาใช้ในการขับเคลื่อน3ยุทธศาสตร์ดังนี้ ยุทธศาสตร์ที่ 1 การรณรงค์ปลูก
จิตสำนึกและสร้างกระแสนิยมที่เอื้อต่อการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด
นวัตกรรมที่เรานำมาใช้ในการดำเนินงานปี 2565 ถึงปี 2566 คือนวัตกรรม
UN Creative Network
นวัตกรรมนี้เป็นนวัตกรรมที่ดึงศักยภาพความเป็นศิลปินในตัวออกมาผ่านเครือข่ายสังคมออนไลน์ ซึ่งกิจกรรมที่เราจัดขึ้นล่าสุดคือกิจกรรมประกวดคลิปวิดีโอ Together We Go Walk and Run เพื่อเชิญชวนให้ทุกคนวิ่งเพื่อสุขภาพและห่างไกลยาเสพติด
เรายังมีนวัตกรรม
To be Tuber
ที่มีการจัดกิจกรรมสร้างสรรค์บนโลกออนไลน์เช่นเดียวกัน
เราใช้ YouTube To Be Number One UN Channel เป็นศูนย์กลางในการจัดกิจกรรมสร้างสรรค์สร้างกระแสต้านภัยยาเสพติดเช่น
รายการ To Be
เหล่ามาสิ
เป็นรายการที่คำปรึกษาผ่าน YouTube UN Channel
รายการ To Be on Tour เป็นรายการอัปเดตชีวิตของสมาชิก To Be และกิจกรรมต่างๆของชมรม
และรายการ To Be
No More Drug
ให้ความรู้เกี่ยวกับโทษภัยของยาเสพติดผ่าน YouTube และเสียงตามสายของโรงเรียนทุกวันพุธ
สรุปผลการใช้นวัตกรรม UN Creative Network ได้รับความพึงพอใจในระดับดีมากร้อยละ92และ To Be Tuber ร้อยละ95
นอกจากกิจกรรมในโลกออนไลน์เรายังมีการจัดกิจกรรมแข่งขันวอลเลย์บอลสายชั้นม .2 ต้านภัยยาเสพติด กิจกรรมกีฬาสีดารุณีเกม กิจกรรม To Be Number One Cover Dance Contest และกิจกรรม To Be Number One Idol ในสถานศึกษา
และก็รู้สุขทุกข์ร่วมกัน กิจกรรมสร้างสรรค์ได้ดังใจฝัน To be ไม่ทิ้งใครไว้ลำพัง ช่วยเหลือกัน สักวันต้องได้ดี สร้างกระแสภูมิคุ้มกัน สร้างสัมพันธ์ให้เป็นหนึ่งด้วย To be ร่วมกันนะเราน้องพี่ เก่งและดีต้องมีประจำจิตเอ่ยยุทธศาสตร์ที่สองการเสริมสร้างภูมิคุ้มกันทางจิตใจให้แก่เยาวชน เรามีนวัตกรรม
UN Plaza
ซึ่งสามารถเข้ามามีส่วนร่วมในการค้าขายแบ่งปันตลาดนัดออนไลน์สร้างรายได้ให้กับสมาชิกและทุกคน
นวัตกรรม Care Center ศูนย์ดูแลใจมีแนวคิดในการดำเนินงานคือ
เราแคร์คุณทุกที่ทุกเวลา
เป็นนวัตกรรมที่เป็นศูนย์บริการให้คำปรึกษารูปแบบออนไลน์ให้กับสมาชิกของชมรมและบุคคลทั่วไป โดยจองคิวผ่าน LINE Official และรับฟังคำปรึกษาแบบออนไลน์
ในนวัตกรรมปี 2566 คือนวัตกรรม 5S เป็นนวัตกรรมที่นำมาดูแลช่วยเหลือนักเรียนที่เกิดภาวะซึมเศร้าและเสี่ยงทำร้ายตัวเอง 5S เยียวยาจิตใจให้เยาวชน โดยมี
S1 ให้การให้คำปรึกษาและฟังปัญหาของสมาชิก
H2 Heart ให้กำลังใจสร้างภูมิคุ้มกันให้มีความคิดบวก
HT Heal การแนะนำวิธีรักษาแห่งการจากภาวะซึมเศร้า
H4 Have Activity จัดกิจกรรมสร้างสรรค์และเกิดประโยชน์ต่อส่วนรวมให้กับสมาชิก
H5 Happiness สมาชิกมีความสุขเห็นคุณค่าในตัวเอง
นวัตกรรม 5H มุ่งเน้นดูแลนักเรียนที่เสี่ยงเป็นโรคซึมเศร้า โดยได้ทำการคัดกรองพบนักเรียน 16 คน ที่เข้ารับการดูแลช่วยเหลือ โดยเราเชิญนักจิตวิทยาจากศาลเยาวชนจังหวัดอุตรดิตถ์มาช่วยดูแลทุกบ่ายวันอังคาร
เราได้จัดกิจกรรม To Be สร้างสรรค์ปั้นนักจิตวิทยาน้อยให้กับสมาชิกชมรมและอาสาสมัครศูนย์เพื่อจะนำ80 คน เพื่อทำหน้าที่คำปรึกษาเพื่อสมาชิกเบื้องต้น
จัดกิจกรรมอบรมแกนนำสมาชิกใหม่และส่งสมาชิกชมรมเข้าร่วม TO BE NUMBER ONE แข่งครั้งที่ 27
จัดอบรมโครงการพี่พบน้องป้องกันการกระทำผิดหัวข้อ รู้ก่อนผิดคิดก่อนพลาดร่วมกับศาลเยาวชนจังหวัดอุตรดิตถ์
รวมกับ To Be Number One อำเภอเมืองอุตรดิตถ์อบรมพัฒนาศักยภาพแกนนำ To Be Number One
จัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาพื้นที่วัดเขาบันไดม้าวัดอุตรดิตถ์ธรรมารามและวัดพระบรมธาตุทุ่งยางจังหวัดอุตรดิตถ์เพื่อถวายเป็นพระ พระราชกุศลแก่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา
รวมบริจาคข้าวสารอาหารแห้งผ้าห่มให้แก่บ้านมูเซอร์จังหวัดเชียงใหม่ โรงเรียนวัดห้องสูง โรงเรียนศูนย์การศึกษาพิเศษ และโรงเรียนเปี่ยมเมจีวิทยาคารจังหวัดอุตรดิตถ์
โครงการใครติดยายกมือขึ้น และจะทำกิจกรรมเอ็กซเรย์พบว่าปีการศึกษา 2565 ไม่มีนักเรียนติดยาเสพติดเนื่องจากเรามีการดำเนินงานผ่านกิจกรรมสร้างสรรค์แบบเชิงรุก
ศูนย์เพื่อนใจ TO BE NUMBER ONE เราทำงานภายใต้แนวคิด
ปรับทุกข์สร้างสุขแก้ปัญหาพัฒนา EQ
เรามีอาสาสมัครศูนย์ทำหน้าที่คอยรับฟังคำปรึกษาโดยสับเปลี่ยนหน้าที่ตามตารางประจำวัน ใช้ในการทำกิจกรรมนันทนาการสร้างสรรค์ต่าง
ผลจากการใช้นวัตกรรม 5S สมาชิกมีความพึงพอใจต่อการจัดกิจกรรมอยู่ในระดับดีมากร้อยละ90ยุทธศาสตร์ที่ 3
การสร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด
เรามีนวัตกรรม To be to work ไวรัส UN Model มาใช้ในการสร้างและพัฒนาเครือข่ายที่ร่วมกันป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดตามคอนเซ็ปต์ของเราคือ
ติดแล้วติดง่ายฆ่าไม่ตายไม่หายไปจากโลกนี้
ซึ่งประกอบด้วย
ๆ V Vision การวิสัยทัศน์ร่วมกันระหว่างเครือข่าย
I Interaction การจัดกิจกรรมร่วมกันระหว่างเครือข่าย
Relationship สานสัมพันธ์และมิตรภาพระหว่างเครือข่าย
อยู่อัปเกรดความทันสมัยทางเหตุการณ์และพัฒนาเครือข่ายอยู่เสมอ
S Support การช่วยเหลือสนับสนุนดูแลกันระหว่างเครือข่าย
และ UN คือ Unity Network คือเครือข่ายที่มีความเห็นภาพมีแนวเห็นใจเดียวกัน
ชมรม TO BE NUMBER ONE โรงเรียนอุตรดิตถ์ดรุณีเป็นเครือข่ายหลักของชมรม TO BE NUMBER ONE โรงเรียนอุตรดิตถ์และมีเครือข่ายแห่งความภาคภูมิใจคือ ชมรม TO BE NUMBER ONE โรงเรียนองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์โรงเรียนพิชัย และโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาหนองเก้าจังหวัดอุตรดิตถ์เข้าสู่การแข่งขันระดับภาค
เยี่ยมยอด
เป็นวิทยากรอบรมให้ความรู้โครงการ TO BE NUMBER ONE และเป็นพี่เลี้ยงให้กับโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์และโรงเรียนทึงกะโลวิทยาเข้าร่วมนำเสนอผลงานชมรมระดับอำเภอ
เป็นแหล่งศึกษาดูงาน TO BE NUMBER ONE พร้อมลงนามร่วมมือเป็นเครือข่ายกับโรงเรียนพิชัยโรงเรียนตอนที่ศิลป์โรงเรียนเล็บในพิทยาคม โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาหนองเก้าจังหวัดอุตรดิตถ์และโรงเรียนเฉลิมราชประชาอุทิศจังหวัดนครศรีธรรมราช
รวมงานมหกรรม TO BE NUMBER ONE อำเภอเมืองอำเภอสันขันอำเภอพิชัยและอำเภอลับแลจังหวัดอุตรดิตถ์
ผลจากการใช้นวัตกรรมไวรัส UN Model เรามีการร่วมจัดกิจกรรมกับเครือข่ายเดิม
สิบครั้ง
และขยายเครือข่ายไปในจังหวัดอุตรดิตถ์
ห้าแห่ง
ต่างจังหวัดอีก
หนึ่งแห่ง
รวมเครือข่ายปี 2564 ถึง 2566 เป็น
สามสิบสองแห่งเจ๋งเป้ง
เรามีการดำเนินงานสร้างความเข้มแข็งร่วมกับเครือข่ายอย่างต่อเนื่อง เพื่อเป็นชมรม TO BE NUMBER ONE ต้นแบบระดับพอภายในปี 2567
ความสำเร็จและความภูมิใจของเราคือ พี่แป้ง TO BE NUMBER ONE ไอดอลที่ 5 ได้รับคัดเลือกเป็นนักแสดงโทรทัศน์ช่อง Netflix และไทยพีบีเอส
ปีไฟ TO BE NUMBER ONE ไอดอลรุ่นที่หกได้รับคัดเลือกเป็นนักแสดงละครโทรทัศน์ช่องเจ็ด
พี่บีม TO BE NUMBER ONE ไอดอลที่19 ได้รับคัดเลือกเป็นนักแสดงมิวสิกวิดีโอค่ายเพลงโคตรคูล
พี่ลิตเติ้ลประธานชมรมรุ่นที่ 19 ได้เข้าศึกษาต่อรอบ portfolio สาขาวิชาภาษาจีนธุรกิจมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง
ล่าสุดองุ่นนางสาวมณิภาสินพงษ์อาจได้รับรางวัล 40 คนสุดท้ายในระดับประเทศ ในการประกวด TO BE NUMBER ONE ไอดอลที่12
ไอ้ยะ
จึงมาเล่าความเอ่ยขานวันจริง ได้ดีวันนี้เพราะมี TO BE ที่จัดสรรเป็นแสงชีวิต TO BE ชี้นำคุณธรรมนำ ชีวิตให้ก้าวไกล อยากขอบคุณงาน TO BE โครงการนี้ต้องคงอยู่คู่คนไทย เพื่อสืบสานปณิธานยิ่งใหญ่ให้เด็กไทยห่างไกลยาเสพติดเธอ
พวกเราชมรม TO BE NUMBER ONE โรงเรียนอุตรดิตถ์ดรุณี ตัวแม่ TO BE ขอทำดีต้านภัยยาเสพติด สวัสดีค่ะ